สวัสดีชาวนักช้อปออนไลน์ทุกท่านนะครับผมในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็จะมารีวิวนะฮะในส่วนของตัววิทยุกันบ้าง อันนี้เป็นขนาดอ่าพกพานะก็คือขนาดเล็กนะครับก็มีสมาชิกนะครับหลายๆท่านทั้งคุณลุงคุณป้าได้สอบถามเข้ามานะฮะอยาก อ่าให้อ่ามีวิทยุเนี่ยที่มันแบบว่าใช้ถ่านก็ได้หรือจะเสียบ อ่ากับไฟบ้านเนี่ยก็ได้นะเอามารีวิวให้หน่อยแล้วก็ขนาดเล็กกระทัดรัดผมก็เลยนะฮะไปหยิบยกตัวนี้มาพอดีมีคนฝากซื้อด้วยนะครับก็เลยได้อ่าเอามารีวิวให้ดูนะครับราคาประมาณสองร้อยกลางๆถึงอ่าสามร้อยนะฮะตัวนี้นะครับรุ่นอ่าของธานินทร์นะครับแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของเขาก็จะเป็นรุ่นอ่า เอ ซี นะครับรุ่นใหม่ใช้ไฟบ้านด้วยเห็นไหมครับอ่าถือว่าดีมากๆนะฮะจะใส่ถ่านก็ได้จะใช้ไฟบ้านก็ได้เราไปดูภายในกล่องกันครับ โอเคภายในกล่องของเขาก็ค่อนข้างที่จะแพ็คสินค้ามาอย่างดีนะครับแพ็คสินค้ามาอย่างดีนะครับเราก็มาดูกันเลยนะโอเคภายในกล่องของเขาก็หมดแล้วนะฮะยกออกมาก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะนี่นะครับก็จะเป็นตัววิทยุนะครับวิทยุแล้วก็ดึงออกมาดูกันครับ โอเคนี่นะครับขนาดของเขาอ่าค่อนข้างที่จะเล็กกระทัดรัดนะครับพกพาได้อย่างอ่าได้ง่ายนะครับพกพาสะดวกนะครับในส่วนของตัวนี้นะครับนะฮะไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะครับแต่ว่าให้เสียงนี่ที่อ่าเสียงที่ดังนะให้เสียงที่ดังนะครับนะฟังอย่างชัดเจนนะฮะสำหรับอ่าตัววิทยุของเขาอ่าทีนี้คนหลายคนก็เริ่มสงสัยแล้วเฮ้ยเอาถุงออกมาแล้วมันไม่มีสายแถมให้หรือไงคุณพลิกด้านหลังครับพลิกด้านหลังเลยนะครับ พลิกด้านหลังแล้วแกะอ่าในส่วนของช่องนะครับสำหรับใส่ถ่านออกปุ๊บนี่นะครับอ่าสายไฟที่เขาจะแถมมาให้เนี่ยมันจะอยู่ในอ่าช่องนะครับสำหรับใส่ในส่วนของอ่าถ่านนะฮะถ่านก็อาจจะใช้โดยประมาณสองก้อนนะครับซึ่งถ้าเกิดเราได้สายไฟมาถ้าเกิดเราไม่ใช้ถ่านเนี่ยเราสามารถนำอ่าตัวสายไฟเนี่ยนะครับเสียบนะครับเข้าไปนะในส่วนของช่องเสียบได้เลยนะฮะหลังจากนั้นคุณก็ไปเชื่อมต่อกับไฟบ้านครับเปิดได้ตามปกตินะฮะหรือใครไปข้างนอกคุณก็ดึงออกนะครับดึงปลั๊กออกเอาถ่านใส่แทนตัวนี้ก็ใช้งานได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ ก็คือมารีวิวนะฮะก็เกิดท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อเดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อเอาไว้ให้นะครับอยู่ที่บริเวณช่องคอมเมนต์แล้วก็ช่องใต้คลิปตัวนี้มันเป็นจากทาง Lazada นะฮะก็ถ้าเกิดใครใช้ พวกโค้ดส่วนลดนะฮะแล้วก็ใช้ในการโค้ดส่งฟรีเนี่ยราคามันก็จะถูกลงนะครับ นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะวัดขนาดกันให้ดูนะฮะโดยขนาดของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณหกนิ้วครึ่งนะฮะหกนิ้วครึ่งนะครับในส่วนของความสูงของเขานะครับ ความสูงของเขาก็จะอยู่ที่ประมาณสี่นิ้วนะตีกลม กลมๆนะฮะในส่วนของตัวนี้ก็คือขนาดเนี่ยมันพกพาง่ายนะฮะนะพกพาง่ายนะครับเนี่ย ผมอยากจะให้ทุกท่านดูจังเลยนะครับว่ามันโอ้โหสภาพคือดีมากนะฮะขนาดไม่ใหญ่ให้เสียงที่ดังพกพาไปได้ทุกที่และก็ใช้งานได้ง่ายนะครับตัวนี้นะสามารถที่จะดึงเสาอากาศขึ้นมาได้เลยนะครับสำหรับการจูนขึ้นต่างๆนะครับเปิดเครื่องนะได้เลยนะครับเนาะโดยรวมก็ถือว่าดีนะครับโอเคนะเนื้อหาของการรีวิวในครั้งนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะก็ใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ได้ใต้คลิปนะฮะสามารถไปสั่งซื้อกันได้ที่ช่องทาง Lazada นะ Lazada นะครับ นะถือว่าคุ้มนะครับถือว่าคุ้มราคาประมาณสองร้อยถึงสามร้อยประมาณนี้นะครับโอเคนะครับก็อย่างไรก็ตามนะครับรอติดตามการรีวิวในคลิปถัดไปนะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามารับชมการรีวิวนะครับขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ